สวัสดีค่ะสำหรับฮานอยวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะ อ่าวันดูกันนะคะว่า สาม ตัวแรกที่ชอบนะคะ วันนี้นะคะวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภามีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ สำหรับ สาม ตัวแรกที่ชอบก็จะเป็นตัว ศูนย์ สอง หนึ่ง นะคะ ก็มีอีกสี่หางที่เตรียมไว้นะคะสำหรับฮานอยวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาไปดูกันค่ะ อันนี้คือสี่หางที่ชอบนะคะ ก็จะมีตัว สาม ห้า สี่ ห้า นะคะ แล้วก็มี ห้า แปด แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว แปด สี่ นะคะ อย่างไร วันจันทร์นี้ ขอให้โชคดีนะคะ